มันคนเราทำคุณงามความดีเห็นไหม พอทำไปแล้วมีคนติ มีคนติง มีคนท้วงติงนู่นนี่นั่นเห็นไหม เหมือนกับกันจอมพลังอะไรน่ะ เห็นไหม ก็มีคนติ คนติง คนว่า คนตำหนิไม่ดีมั่งนู่นนี่นั่นเห็นไหม ถามว่าเขาทำดีไหม เขาก็ทำดีนะ ถามว่าเขาช่วยเหลือตำรวจทหารชายแดนนู่นนี่นั่นไหม ช่วยเต็มที่เลย แต่เขาก็โดนติ <coughs> ใช่ไหม บางคนก็ขอถอนเอาเงินออกมา บอกว่าไม่ให้แล้ว ขอเงินคืนอีก เห็นไหมล่ะ <coughs> ก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเกิดการคนที่ทำความดีเนี่ย มันก็เกิดการท้อถอย เกิดการหมดกำลังใจ <coughs> ไอ้ห่าเอ้ย ทำไป ทำแล้วมันไม่ได้ดี จะทำทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนั้น <coughs> คนทำความดีมันก็เกิดการท้อถอย เกิดการไม่ทำแล้ว ต่อไปกูไม่ทำแม่ง ปล่อยอยู่เฉยๆดีกว่า หากินตัวเองไปอย่างเงี้ย ก็มันจะขาดหายกับคนที่กล้าทำ คนที่กล้าลุย ก็จะขาดไป ใครที่กล้าลุยกล้าทำมีไหม ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี มีน้อย มีแต่แนวร่วม แต่ไม่มีใครกล้านำเสนอนะครับ กล้าไปลุยแบบนั้นนะ ไม่มี สวัสดีครับผม คุณเอสุนะครับ คุณ AABB นะครับ สวัสดีครับผม <coughs> ไม่มีใครกล้าลุยแบบนั้น เพราะอะไร มันต้องใช้เวลานะครับ ไปคลุกคลีอยู่ที่นั่น และก็ติดต่อประสานงานทุกรูปแบบ เพื่อให้งานมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไม่มีใครจะเอาเวลาของตัวเองเนี่ย ไปทำแบบจิตอาสาแบบนั้น ถูกไหม เขาก็จะทำผลประโยชน์ ทำกิจการของตัวเอง จะดีกว่า แต่นี่เขาทุ่มเทให้ทางนั้น ถือว่าเขามีจิตอาสา ถามว่าเขาเป็นคนดี เขาทำถูกต้องไหม ทำดีไหม เขาก็ทำดี แต่เขาก็ไม่ชอบไง ก็คือมันมีโอกาสไปเป็นเทาๆไปไง <laughs> นะ ก็ดูเอานะครับ ดูเอา เราตรึกตรองได้ คิดกันได้ เราก็ไม่อยากจะไปพูดเรื่องพวกนี้ ถูกไหมล่ะ ก็ว่าให้สังคมเขาตัดสินกันไปดีกว่า แค่เราดูแต่ตรงนี้นะครับ เราก็เห็นแล้ว ใครที่เข้ามา ใครที่เข้ามาตรงนี้นะครับ เขาก็จะโดนมีปัญหา แล้วก็มีอันเป็นไป มีอันพลัดพราก อยู่ไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็จะมีการถอนสายบัว ใช่ เสียเป็นล้านยัง เนรคุณเลยเหรอ <laughs> เห็นไหม ก็คิดดูว่าคนที่เขาให้คนที่เขาทำเนี่ยนะครับคนที่เขาช่วยเนี่ยคิดดูว่าเขาจะเสียความรู้สึกแค่ไหน คิดกันง่ายๆ มาขอเงินคืน เกลียดนะ <laughs> ก็มี เขาก็มาขอเงินคืนนี่ไง เขาบอกว่ามันไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เขาว่าอย่างนั้น ก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์คืออะไรเขาก็ถามว่าเขาช่วยเหลือทางนู้นไม่ช่วย <coughs> มีอะไรเขาก็ไปช่วย แล้วเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเขาชี้แจงได้ละเอียดเลย <coughs> มันก็จะโดนเหมือนคล้ายๆของลุงนี่แหละ <coughs> เห็นไหม แล้วเงินเข้าเขาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณ200 ล้านนะ FC เงินไม่น้อยนะ <coughs> เงินไม่น้อยนะขนาดเขาใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะ ใช่ใช่ถูกต้องเขาก็เอาไปช่วยชาติจริงๆอันนี้เราก็เห็นไงผลงานมันมีจับต้องถามว่าจับต้องได้จับต้องได้เลยผลงานมี แล้วแอดว่าเนี่ยเขาเก็บบิลไว้ทุกใบเลยล่ะ เอกสารต่างๆเนี่ยเขาเก็บไว้ทุกอย่างเพราะอะไร เพราะมันจะมีคนประเภทนี้เข้ามาอยู่แล้วมีคนประเภทที่เขา เห็นแบบได้หน้าเกินไปนู่นนี่นั่นนะ เขาก็จะออกมา พูดง่ายๆ ออกมาขอตรวจสอบ มาชี้แจงมาขอตรวจสอบนู่นนี่นั่นอะไร เห็นไหมเหมือนกับเขาเป็นเจ้าของเงินน่ะ ในเมื่อเขาไม่พอใจเขาก็จะถอน นี่แหละ FC <coughs> ก็จะเป็นแบบนั้น ก็ว่ากันไปเอาง่ายๆแม้แต่เจนนี่ที่เขาขายของ เขายังโดนเลยปัจจุบันนี้โดนแล้ว <laughs> โดนสอบแล้วหาว่าฟอกเงินเลยเห็นไหมล่ะ FC คนเรามันจะรวยไปเนี่ยมันไม่ได้นะรวยไปแบบโดดๆรวยไปกว่าเจ้าสัวทุกทั้งหลายรวยเร็วรวยแรงรวยเร็ว อันเนี้ย เขาก็ คนที่เขาอยู่ข้างนอกเขามองดูอยู่ไง <coughs> มันข้ามหน้าข้ามตาเขาเกินไปไง เขาทนไม่ไหวในเมื่อเขามีช่องทางทำมาหากินแต่ ไอคนที่คอยดูอยู่เขาไม่ได้มีแบบนี้ไง เขาก็ต้องออกมาขอตรวจสอบสิ นะยัดเยียดเรื่องนี้เข้าไปให้นี่เขาก็ต้องชะงักเลย เห็นไหม ใช่ ก็นั่นแหละมันต้องชี้แจงได้เรื่องนี้มันต้องสำคัญนะครับเรื่องเข้าออกเนี่ยเรื่องชี้แจงเนี่ย มันสำคัญอยู่แล้ว FC ใช่ใครที่เด่นเอาพูดง่ายใครที่เด่นใครที่ดังขึ้นมาเนี่ย มีสังคมเขาคอยตรวจสอบอยู่แล้ว มาเด่นไม่ได้หรอกทุบลงมา รวยก็ทุบลงมา ไม่ได้นะจะเหนือกับเขาไม่ได้ เห็นไหม มันซะอย่างนั้นนะ FC นะ คุณเด่นคุณต้องมีหนึ่ง มันมีอย่างเดียวไม่ได้ คุณจะรวยอย่างเงินอย่างเดียวก็ไม่พอ หนึ่ง รวย สองอำนาจ คุณรวยด้วย แล้วก็ต้องมีอำนาจด้วย เพราะฉะนั้น ใครจะมาเล่นงานคุณเล่นยากเพราะอะไร คุณมีอำนาจเนี่ย ถ้าไม่ผิด แรงๆนะผิดเกินไปเนี่ย ไม่มีทางทำอะไรได้ เพราะว่าคุณมีอำนาจเนี่ย มีอำนาจทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีอำนาจมีแต่เงิน มีแต่เงินอย่างเดียว แต่ไม่มีอำนาจ คนที่มีอำนาจเขาก็มาตรวจสิครับ จะเหลือเหรอ <laughs> เห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าสกัดกั้น เขาเรียกว่าตัดท่อน้ำเลี้ยง สกัดดาวรุ่ง จะรุ่งไปแล้วรุ่งไม่ได้นะ สกัดไว้ก่อน เพราะฉะนั้นต้องมีอำนาจด้วย มีเงินด้วย เงินก็ต้องมี และอำนาจก็ต้องมีด้วย มันต้องเป็นของคู่กัน ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็อยู่ไม่ได้ รวยอย่างเดียวอยู่ไม่ได้เลย รวยเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวจะมีพวกมีอำนาจเนี่ยเข้ามา เข้ามาก่อแกะเลยละ มาป้วนเปี้ยนนะ จะเอาไง จะเอาผลประโยชน์ไง เอาแบบฟรีๆด้วยอ่ะ ถ้าไม่ได้ก็จะยัดข้อหาเข้าไปเลย <laughs> เห็นไหม <coughs> ก็จะเป็นอย่างนั้น <coughs> ทำไมผู้มีเงินเนี่ย นะ <coughs> ผู้มีเงินเนี่ย เจ้าสัวทั้งหลายอะไรก็แล้วแต่นะ FC นะเขามีเงินแต่อำนาจเขาไม่ค่อยเยอะหรอก <coughs> แต่ว่า เลือกตั้งทีเนี่ยเขาให้เลย พรรคไหนก็แล้วแต่เขาให้เลย ให้เลย คุณเป็นรัฐบาลหรืออะไรเนี่ยออกกฎหมายเนี่ย ก็จะออกกฎหมาย ให้มันเข้าข่ายนะครับ ใกล้เคียงกับ ผู้มีอำนาจเงิน อำนาจเงินอยู่ข้างหลังไงแต่ไม่ได้ออกหน้า แต่ว่าสั่งให้ออกแบบนี้แบบนี้คือเกื้อหนุนเกื้อกูล เขาถึงอยู่ได้ไง ไม่ว่าคนไหนฝ่ายไหนก็แล้วแต่ฝ่ายค้านก็ให้ฝ่ายรัฐบาลก็ให้ถ้าเกิดเลือกใครเลือกตั้งมาได้ เขาก็ต้อง <coughs> ให้ความเคารพเพราะว่าอะไรเขาให้ทุน คุณมาสัก500 ล้านสัก1,000 ล้านเนี่ย เอามาให้เลือกตั้งใครเป็นก็ได้ <coughs> เขาไม่มีปัญหา เข้ามาก็มี โฆษณาเลยอ๋อนะครับผมขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ลูกพี่ก็ซิ่งหนี สงสารกัน เลยใช่ไหม <laughs> นั่นแหละก็ธรรมดา <coughs> ธรรมดา คนที่เขามีจิตอาสาจริงๆมีเยอะมีอยู่ แต่เขาก็ต้องสุ่มเสี่ยงที่จะไป สุ่มเสี่ยงที่จะไปทำแบบนี้เพราะอะไร ก็จะมีการตรวจสอบมีนู่นนี่นั่นมีปัญหา ตรงนู้นตรงนี้ไม่ดีไม่ถูกต้องนู่นนี่นั่นมีเยอะแยะ FC ไม่ต้องกลัวหรอกมีเยอะ <coughs> บอกได้เลย มีเยอะแยะ แต่ก็อย่างว่าแหละ FC คนดังนะครับเขาจะไม่ให้ดังให้เด่น ดังได้แต่อย่าเด่น <laughs> มันจะเป็นภัยนะครับ จะเป็นภัย สวัสดีครับผมนะครับ ดังได้นะครับแต่อย่าเด่นเด่นนี่จะเป็นภัยกับตัวเอง สุดท้ายก็ต้อง กลับลงมานะตั้งหลักใหม่ เห็นไหม ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกนะครับคนเราเนาะ อยู่ก็ลำบาก รวยไปก็ไม่ได้รวยอย่างเดียวก็ไม่ได้อีกนะครับไม่มีอำนาจก็ซวยอีกเดี๋ยวพวกก็ตรวจสอบอีก เอาแง่นู้นแง่นี้เอาเรื่อยล่ะ เพราะเขามีอำนาจไง ตอนนี้ได้ข่าวนะครับผบ.ตร.อดีตหรือยังไงเนี่ยก็โดนสอบเห็นไหมล่ะ สอบทั้งลูกพี่สอบทั้งลูกน้องเต็มไปหมดเลยเห็นไหม มันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันไปหมดเลยอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นผู้ร้องก็จะเป็นทนายดังที่อยู่ข้างใน <laughs> ร้องไว้ก่อน ร้องแล้วก็ค่อยไล่ตรวจสอบไปไง แล้วก็ต้องมาชี้แจงว่าผิดถูกอย่างไหนยังไงเห็นไหมขนาดระดับใหญ่ๆนะเขายังโดนเลย นับภาษาอะไร กับเล็กๆเรียบร้อยเลย ระดับเบ้งๆยังโดน <coughs> ใครที่จะขึ้นใหญ่ขึ้นโตน่ะ FC ก็ลองคิดดู มันมีการเอาคืนก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ FC บิ๊กโจ๊กเขาจะโดนสกัดกั้นเหรอ เห็นไหม สกัดกั้นทุกวิถีทางเลยเห็นไหมล่ะ <coughs> ไม่ให้เขาเป็นนะ <coughs> ถ้าเขาเป็นได้เนี่ยนะครับ ถ้าเขาเป็นได้เนี่ยแล้วเขาเป็นได้หลายปีไงอายุเขายังน้อยอยู่โอ้โหคราวนี้บานเลยล่ะ <laughs> นะบานเลยใครที่เล่นงานเขาไว้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงอ่ะ <coughs> ปากเขาก็พูดได้แหละว่าเขาจะไม่มีปัญหาเขาจะไม่ได้ทำอะไรใคร แต่ว่าจิตใจเขาน่ะ ใช่เขาออกมาแฉสิก็ถ้ามันไม่จริงก็มันจะมีปัญหาอะไรถูกไหมล่ะ ถูกไหมแต่ถ้าแฉเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเขาต้องมีเหตุผลมีหลักฐาน FC เขามีหลักฐานไงเขาแฉเราไม่ได้แฉลอยๆมั่วๆนะเดี๋ยวเขาโดนฟ้องกลับดูไม่จืดเหมือนกันนะ แต่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งไง ลง เขาแฉเนี่ยถ้าแน่จริงก็ แจ้งดำเนินคดีเขาได้นี่ นะ หาว่าหมิ่นประมงประมาทเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้แฉอีกทีไงโอ้ถ้าไปแฉข้างในจะซวย <laughs> จะสอบนะหาข้อมูลเนี่ยจะซวยถ้าเขาไม่แน่จริงเนี่ย นะครับ เขาจะไม่ได้ฉายา9ชีวิตหรอกนะ แต่ตอนนี้โอ้โหแทบจะหมดทุกชีวิตเลยแทบจะหมดแล้วเนี่ย เขาสกัดละเอียดเลยสกัดกั้นไม่ให้ขึ้นได้เลย จะขึ้นแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเลยเขานี่ เป็นรองมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ยังไงยังไงเขาก็ต้องได้ขึ้น แต่เขาก็ไม่ให้ขึ้นไง <laughs> เห็นไหม ถ้าเขาได้ขึ้นเนี่ยโอ้โหมันหลายปีไง จริงๆเนี่ย <coughs> เขาจะให้ได้ขึ้นประมาณอยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือนเต็มที่ 4-5 เดือนก็เกษียณ 4-5 เดือนก็เกษียณจะเป็นอย่างนั้น <coughs> จะไม่ให้เยอะคือจะไม่ให้นาน ตำแหน่งเนี่ยไม่ให้นาน 4-5 เดือน 6 เดือนเกษียณแล้วคนใกล้ๆเกษียณจะได้เป็นเลย ใช่ครับ ใช่เขาคงไม่กล้าออกมาพูดก็บอกแล้วไงเขาออกมาแฉเนี่ยก็ต้องแสดงว่าเขามั่นใจว่าของเขาแน่น ของเขาแน่นเพราะฉะนั้น ก็ ใครที่คิดว่าจะไป ฟ้องเขาเนี่ย เขาก็ยินดีนะ <laughs> ฟ้องเขาได้เลยเขาจะได้ออกมาแฉข้างในเนี่ยคุณปฏิเสธเขาไม่ได้เลยนะถ้าเขาเอาหลักฐานมาแฉเนี่ย ยิ่งสอบสวนยิ่งสืบเข้าไปมันจะลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆจะโดนแหละคราวนี้